โอ้ยปวดตดจังเลยอะเอาวะ เพื่อนยังไม่มา เราขอตดสักหน่อยละกัน เฮ้ย พอตดออกแล้วก็รู้สึกสบายท้อง มิวกี้มาโรงเรียนแต่เช้าเลยนะวันนี้อ่ะใช่ใช่หืมกลิ่นอะไรเหม็นๆเนี่ย เหม็นยังกระส้วมแตกแน่จะอ้วกอยู่แล้ว พวกเธอได้กลิ่นเหมือนฉันไหมอ่ะ เออ ฉันก็เหม็น เมื่อกี้ฉันเห็นรถดูดซ่วมวิ่งผ่านมันก็เลยเหม็นแบบนี้แหละ อย่างนั้นเองเหรอ ไปนั่งเล่นที่ห้องสมุดกันเถอะพวกเรา ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันอยากหานิยายอ่านอยู่พอดีเลย พออยู่ห้องสมุดก็รู้สึกง่วงทันทีเลยอะนั่นนะสิ ฉันก็เป็น ถ้าง่วงพวกเธอก็นอนเถอะ จะฝืนทำไมล่ะ ถ้าถึงเวลาเรียนเดี๋ยวฉันปลุกเอง โอเค อย่าลืมปลุกล่ะ อุ๊ย ปวดตดอีกแล้วอะตอนเนี้ยเพื่อนทั้งสองคนของเราก็กำลังหลับอยู่ ถ้าเราตดก็คงไม่ได้กลิ่นหรอกมั้ง ฉันขออนุญาตนะพวกเธอ ฉันจะค่อยๆปล่อยแล้วกันนะ กลิ่นอะไรเหม็นๆเนี่ย นั่นสิ ฉันสูดเข้าไปจนขมคอเลยอะมิวกี้ เธอได้กลิ่นไหม เออ ฉัน ฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกัน อยู่ในห้องแอร์แท้ๆใครมันกล้าตดเนี่ย นิสัยแย่จริงๆเลยเนาะ มิวกี้ พวกเธออย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ เข้าห้องมาทีไรได้กลิ่นตดทุกทีเลยอะ นั่นน่ะดิ พวกเธอ นั่นคือกลิ่นตดของฉันเอง ช่วงเนี้ยฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ชอบตดตลอดเวลาเลย อั้นไว้ก็ไม่ได้ ฉันขอโทษนะที่ทำให้พวกเธอต้องเหม็น เออ พวกเรารู้แล้วว่ากลิ่นตดเธอ พวกเธอรู้ได้ยังไงอะก็พวกเราเริ่มสังเกตเธอมาสักพักแล้วอะดิ บางครั้งตอนกำลังเรียนฉันก็เห็นเธอแอบยกก้นตด ถึงจะไม่ได้ยินเสียงก็เหอะ แต่กลิ่นเนี่ยมาเต็มๆเลยนะ ฉันรู้ตัวนะว่าตัวเองตดเหม็นมาก แต่ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดี คนที่ชอบตดเนี่ย ส่วนมากจะชอบกินพวกถั่ว กระเทียม หัวหอม นม ไข่ ไม่ก็ผักจำพวกบรอกโคลีกะหล่ำปี หน่อไม้ฝรั่ง ใช่เลย ฉันชอบกินอาหารพวกนั้น แล้วช่วงเนี้ยเธอมีอาการท้องผูกด้วยใช่ไหมล่ะมิวกี้ ใช่แล้ว พอเมื่อเราท้องผูกแสดงว่าเราไม่ได้ขับถ่ายของเสียออกมา ทำให้แบคทีเรียที่พบในลำไส้มากขึ้น ฉะนั้นเธอต้องพยายามขับถ่ายทุกวันนะ ตดจะได้ไม่เหม็นมาก ขอบใจนะที่แนะนำ ฉันนึกว่าพวกเธอจะรังเกียจที่ฉันตดเหม็นซะอีก จะรังเกียจทำไมล่ะ ในเมื่อมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ว่าใครก็ต้องตดอยู่แล้ว